สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเภสัชกรธัญเทพนะครับ จะมาพูดเรื่องดูแลไตอย่างไรให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ผมจะพูดในหัวข้อหลักๆ แค่ 3 หัวข้อหลักนะครับ คือตำแหน่งของไต หน้าที่ของไต วิธีการดูแลไตแค่นั้นนะครับ หัวข้อแรกนะครับตำแหน่งและลักษณะของไตเนี่ย คนปกตินะครับจะมีไตสองข้าง ลักษณะของไตจะคล้ายๆเม็ดถั่วแดงนะครับ แต่ละข้างจะวางตัวในลักษณะแนวตั้งเนาะ อยู่บริเวณสีข้างของร่างกายเนาะ ครับ หัวข้อถัดไปก็คือหน้าที่ของไตนะครับ หน้าที่ของไตหลักๆเนี่ย มี 2 หน้าที่ หน้าที่แรกๆหลักๆก็คือขับของเสียออกจากร่างกาย หน้าที่ 2 คือบทบาทเกี่ยวกับการทำงานของฮอร์โมนต่างๆเนาะ ในการขับของเสียออกจากร่างกายเนี่ย ไตจะขับของเสียมาลักษณะของการผลิตปัสสาวะนะครับ เป็นการรักษาสมดุลของน้ำและแร่ธาตุในร่างกายนะครับ บทบาทในเรื่องของเกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆเนี่ยก็จะมี 3 ฮอร์โมนหลักๆเนาะ อันแรกก็คือกระตุ้น สร้างวิตามินดีนะครับ ก็คือสร้างวิตามินออกมา จะเป็นการกระตุ้นสร้างวิตามินดีนะครับ ก็วิตามินดีเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการควบคุมแคลเซียมในร่างกายนะครับ 2 ก็คือการสร้างฮอร์โมนอิริโทรพอยเอตินนะครับอิริโทรพอยเอตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ ข้อ 3 ก็คือการหลั่งเอนไซม์เรนินนะครับ เรนินก็จะเกี่ยวกับการควบคุมความดันโลหิตนะครับ ก็คือจากหน้าที่ของเขาเนี่ยก็จะเห็นว่าไตมีความสำคัญในเรื่องของสมดุลแร่ธาตุในร่างกายเนาะ แล้วก็ระดับแคลเซียมในร่างกาย แล้วก็การสร้างเม็ดเลือดแดงในร่างกาย แล้วก็ การควบคุมความดันโลหิตในร่างกาย ซึ่งถ้าไตผิดปกติไปฟังก์ชันพวกนี้ก็จะผิดปกติไปเช่นกันนะครับ ต่อไปในหัวข้อที่ 3 นะครับ วิธีการดูแลไตนะครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกาย เพื่อให้ไตไม่ต้องกรองเลือดที่เข้มข้นหรือข้นหนืดจนเกินไปนะครับ ดื่มน้ำให้พอคือเท่าไหร่ครับ ไม่นับเป็นจำนวนแก้วนะครับ บางคนแก้วเท่านี้ บางคนแก้วเท่านี้ โอ้ก็ไม่รู้นะฮะก็คือปริมาณ 2 ลิตรต่อวันนะครับ อันนี้คืออย่างน้อยๆนะ ก็ไปวัดกันเอาเองนะครับ ว่าแก้วคุณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ หลักเกณฑ์ที่ 2 ก็คือจะตาม Institute of Medicine หรือ IOM ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แนะนำให้เฉลี่ย 3.7 ลิตรต่อวันของผู้ชายนะครับ แต่ของผู้หญิงคือ 2.7 ลิตร ในผู้หญิงก็คือน้อยกว่า 1 ลิตรนะฮะ วิธีการดูแลไตข้อที่ 2 ก็คือรับประทานอาหาร และใช้อาหารเสริมอย่างเหมาะสมนะครับ ก็หลีกเลี่ยงง่ายๆ คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรสหวานกับเค็มนะครับ ก็หวานกับเค็มก็รู้ๆกันอยู่มันมีต้นเหตุเป็นต้นเหตุของโรคเบาหวานและ ความดันนะครับ ต่อไปก็คือรับประทาน อาหารเสริมบางชนิดที่มากเกินความจำเป็นก็จะทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายได้ด้วยเนาะต่อไตเนี่ยความผิดปกติต่อไตได้ด้วยก็ระวังหน่อยนะครับ ก็ศึกษาอีกทีเนาะว่าวิตามินไหนไม่ใช่อาหารเสริมตัวไหนมีผลต่อไตก็ระวังหน่อยนะ ข้อ 3 การดูแลไตข้อ 3 คือป้องกันการกระทบกระแทกบริเวณสีข้าง ข้อ 4 ก็คือตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยผู้ป่วยกลุ่มนี้มักจะได้รับยาโรคเรื้อรังเป็นจำนวนมากนะฮะและยาส่วนใหญ่เหล่านั้นน่ะมักจะรักษาที่ปลายเหตุ รักษาปลายเหตุปุ๊บมันก็จะมีผลข้างเคียงต่อไตอีกครับ ยาทุกชนิดมีผลข้างเคียงนะ ข้อ 5 คืองดสูบบุหรี่นะเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ไวน์และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่นชากาแฟ ชาเนี่ยนิยมกันจ้างนะครับ สารนิโคตินในบุหรี่นะครับ และคาเฟอีนในขนาดสูงนะครับ มีผลทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในอีกหลาย ๆ กลไกที่ทำให้เกิดพิษต่อไต ความดันโลหิตสูงขึ้นเนาะไตก็ทำงานหนักขึ้นเพื่อผลิตเรนินใช่ไหมแต่ไตอ่ะ ความดันโลหิตสูงมันมีผลต่อไตอยู่แล้วนะ ความดันที่ไปที่ไตก็จะสูงมันก็จะอันตรายต่อไตนะ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆทำให้เกิดการสลายตัวของกล้ามเนื้อ และอาจทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันตามมา เพราะไตมันกรองไม่ทัน มันกรองไม่ได้ มันกรองหนัก มันทำงานหนัก เพราะกล้ามเนื้อมันสลายนะครับ สลายมันครับผมประมาณนั้นนะ ข้อที่ 6 ก็คือใช้ยาอย่างระมัดระวัง ยาที่พบโดยทั่วไปก็คือการยากลุ่ม NSAID นะครับ หรือย่อมาจาก non-steroidal anti-inflammatory drug ก็คือยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับ เช่นแอสไพรินไดโคลฟีแนกไอบูโปรเฟนอินโดเมทาซีนนาโปรกเซนหรือไพร็อกซิแคมยาพวกนี้แหละที่เราคุ้นๆกันอยู่ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ และยากลุ่มอื่นๆเช่น ยาต้านมะเร็ง ยากดภูมิ ยาต้านไวรัสก็จะเห็นตามโรงพยาบาลเนาะ ดังนั้นนะครับ นอกจากผู้ป่วยจะต้องใช้ยาระมัดระวังแล้วนะครับ ต้องแจ้งชื่อยาหรือนำตัวอย่างยาที่ตนเองใช้กับแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้ง ที่เข้ารับการรักษาต้องแจ้งทุกครั้งนะครับ ว่าใช้ยาอะไรอยู่ เพื่อป้องกันการตีกันของยานะครับ หรือเกิดการเกิด interaction มันอันตรายนะครับ ฝากส่งท้ายนะฮะคือมีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเภสัชกรนะครับ reference ก็มาจาก pharmacy.mahidol.ac.th เนาะลองเข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังกัน